ท่านประธานครับผมขอฉายสไลด์ไว้ไม่ทราบท่าน
ขอถ่าย PowerPoint ด้วยนะครับได้อนุญาตนะครับผมอนุญาตตาม ข้อบังคับข้อห้าสิบห้านะครับ จากนั้นจะมีท่านสมชายชาญณรงค์กุลแล้วก็มีท่านกิตติวศรีนนท์ แล้วก็ตามด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ แล้วก็ตามด้วย ศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์นะครับ ในชั้นนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เชิญท่านพลเรือเอก พัลลภก่อนนะครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมพลเอกพัลลภ ตมิศานนท์สมาชิกวุฒิสภา ผมได้อ่านรายงานฉบับนี้แล้วครับก็เห็นว่าสอดคล้องกับสถานการณ์โลกที่กำลังเกิดขึ้น และก็ร้อนแรงขณะนี้ที่สำคัญก็คือสอดคล้องและเชื่อมโยงกับเรื่องที่กรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภาก็กำลังศึกษาเพื่อทำรายงานเสนอวุฒิสภาก็คือยุทธศาสตร์ บี อาร์ ไอ ของจีนกับการขุดคลองกระ หรือบางคนที่เรียกว่าคลองไทย จึงขอให้ความเห็นประเด็นสำคัญที่สอดคล้องเชื่อมโยงกันดังนี้ครับ ประเด็นแรกคือความล่อแหลมที่จะเกิดสงครามช่องแคบไต้หวันสำนองทำนองสงครามรัสเซียยูเครน ซึ่งกดดันให้จีนต้องเร่งให้การขุดคลองกระเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด รายงานฉบับนี้วิเคราะห์ไว้ในประเด็นที่เก้านะครับท่านประธานเราดูในหน้า สิบห้าถึงสิบเจ็ด เนี่ย ว่าไต้หวันนั้นออกแถลงการเป็นระยะ ระยะ ว่าเป็นประเทศเอกราช โดยสหรัฐนั้นให้การสนับสนุนด้านความมั่นคงปลอดภัยเช่น ขายอาวุธที่ทันสมัยให้ สร้างกรอบความร่วมมือเพิ่มเติมเพื่อปิดล้อมจีนรวมถึงช่วยเหลือไต้หวันเช่นที่กล่าวมาแล้วนะครับควอดอัลคุส รวมถึงอินโดแปซิฟิกตามรายงานฉบับนี้ ซึ่งก็เปรียบเสมือนนาโต้แห่งเอเชียตามที่มีการพูดคุยกัน และการเยือนไต้หวันโดยผู้นำระดับสูงซึ่งเปรียบเสมือนการรับรองสถานะเทียบเท่าประเทศ จากการเหล่านี้ยั่วยุและท้าทายและล่อแหลมครับ ที่จะเกิดสงครามช่องแคบไต้หวันอย่างมาก ก็คงไม่ต่างกับสงครามรัสเซียยูเครนที่มีการเปรียบเทียบกัน ที่มีสาเหตุสำคัญจากการยั่วยุท้าทายเพื่อปิดล้อมรัสเซียโดยนาโต้ยูเครนและสหรัฐนั่นเอง สอดคล้องกับการศึกษายุทธศาสตร์ บี ไอ กับการขุดคลองกระที่พบว่า ประเด็นไต้หวันนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนยิ่งสำหรับจีน และการรวมชาติไต้หวันก็ถือเป็นนโยบายสำคัญที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เพิ่งประกาศชัดเจนออกมานะครับประกาศชัดเจนมานานแล้วแล้วก็การประชุมล่าสุดก็ประกาศขึ้นมา เมื่อถูกยั่วยุท้าทายจนมีโอกาสสูงที่จะเกิดสงครามเช่นนี้ จึงกดดันให้จีนนั้นนอกจากพัฒนาเส้นทางเชื่อมโยงตาม บี อาร์ ไอ แล้ว ยังต้องเร่งให้การขุดคลองกระที่ภาคใต้ของไทยนั้นเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด เพื่อเป็นเส้นทางลำเลียงน้ำมันทดแทนช่องแคบมะละกา ซึ่งจีนวิตกว่าจะถูกปิดโดยสหรัฐหากเกิดสงคราม ผมขอสไลด์ด้วยครับ เหตุผลก็ตามภาพนะครับ ช่องแคบมะละกานั้นเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงจีนทั้งประเทศ เพราะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันที่จีนนำเข้าต้องผ่านช่องแคบนี้ ซึ่งเป็นพื้นที่อิทธิพลของสหรัฐ สภาวะเสี่ยงเช่นนี้รู้จักกันโดยทั่วไปว่า ภาษาอังกฤษนะครับมะละกาไดเลม่า ซึ่งจีนก็แสดงความห่วงกังวลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หนทางหนึ่งที่จะลดความเสี่ยงก็คือผลักดันให้เกิดเส้นทางเดินเรือใหม่ก็คือคลองกระโดยเร็วที่สุด สะท้อนจากบทความและภาพคลองกระตามเว็บไซต์ต่างๆของจีนจำนวนมากครับ แล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มา ห้าสิบสอง มา จีนเริ่มเปิดสำนักงานแล้วก็ส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาสำรวจพื้นที่ในไทย จนได้ผลการศึกษาเรื่องคลองกระจำนวน สิบสี่ เล่ม ดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยปักกิ่งแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ประเด็นที่สองปิดสไลด์ได้ครับ บทบาทของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการเคลื่อนไหวผลักดัน บี อาร์ ไอ ซึ่งก็ไม่ต่างจากที่ผลักดันการขุดคลองกระ ตามรายงานท่านประธานดูในหน้า เจ็ด นะครับ ในข้ออนุ สาม ระบุชัดเจนว่าจีนได้เปรียบในการดำเนินยุทธศาสตร์ บี อาร์ ไอ เนื่องจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นสามารถควบคุม และก็มีอิทธิพลกำหนดกิจกรรมทั้งภาครัฐและเอกชนได้อย่างเบ็ดเสร็จ สอดคล้องกับการศึกษาเรื่องคลองกระของกรรมาธิการคมนาคมครับว่า ปรากฏข้อมูลจากนักวิชาการในเวทีเสวนาคลองไทยรายการหนึ่ง ระบุว่าทุกครั้งนะครับที่ไปประชุมที่จีน ก็มักจะกระถูกกระตุ้นเร่งเร้าจากฝ่ายจีนที่เป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ ให้เขียนบทความหรือแสดงความเห็นให้รัฐบาลไทยสนับสนุนเรื่องการขุดคลองกระ กรรมาธิการก็จึงมีข้อสังเกตนะครับว่า แม้รัฐบาลจีนนั้นจะประกาศชัดเจนว่าไม่มีนโยบายเรื่องคลองกระกับไทย ไม่เคยติดต่อประสานอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้ และหากมีการสอบถามก็จะได้รับคำตอบเหมือนกันเป็นสูตรสำเร็จครับ คือรัฐบาลจีนนั้นไม่มีนโยบายเรื่องนี้ แต่โดยพฤตินัยแล้วจีนรุกและก็ผลักดันเรื่องคลองกระมาตลอดโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีน ผลการศึกษาพบว่าสาเหตุสำคัญครับก็คือประการแรก จีนน่าจะหนักดีว่าการขุดคลองกระนั้น กระทบทั้งสิ่งแวดล้อมและความมั่นคงของไทยอย่างร้ายแรง และที่สำคัญก็คือไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน เพราะแม้ผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยปักกิ่งเองเมื่อปี ห้าแปด นะครับก็ชัดเจน ว่าตัวเลขผลตอบแทนการลงทุนหรือ Internal Rate of Return ไอ อาร์ อาร์ นั้นติดลบกว่า ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีโอกาสคืนทุนเลย ซึ่งสอดคล้องกับผลการศึกษาของไทยโดยเฉพาะยิ่งล่าสุดผลการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งก็รอการเผยแพร่อยู่นะครับ ข้อสำคัญคือการขุดคลองกระนั้นไม่มีในยุทธศาสตร์ชาติ ไม่มีในการปฏิรูปประเทศหรือแผนพัฒนาประเทศฉบับใดแม้ฉบับล่าสุดปัจจุบัน ประการที่สองครับคลองกระสำหรับไทยและจีนนั้น ผลสัมฤทธิ์มิใช่ได้ประโยชน์ทั้งคู่ครับหรือว่า win-win situation หากแต่เป็นฝ่ายหนึ่งได้ก็คือจีนได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งคือไทยนั้นเสีย หรือว่า win-lose situation ซึ่งหากใช้กลไกรัฐบาลติดต่ออย่างเป็นทางการแล้ว เสี่ยงที่จะเสียหน้าเสียชื่อเสียง แล้วก็เสียความสัมพันธ์ได้ ดังนั้นความปลอดภัยเพื่อปลอดภัยและดีที่สุดครับก็คือใช้กลไกของพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งรายงานฉบับนี้พบว่ามีศักยภาพ ควบคุมทั้งภาครัฐและเอกชนได้อย่างเสร็จ พร้อมเงินทุนสนับสนุนอยู่ในตามรายงานในหน้าเจ็ดในข้อสี่อนุหนึ่งครับ ก็คือจากธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชียหรือภาษาอังกฤษ เอ ไอ ไอ บี ผลักดันเรื่องคลองกระ เช่นเดียวกับยุทธศาสตร์ บี อาร์ ไอ ตามผลการศึกษาตามรายงานฉบับนี้นั่นคือประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามคือการกำหนดท่าทีและข้อเสนอแนะสำหรับไทย ข้อเสนอแนะแรกครับก็เป็นไปตามรายงานในหน้ายี่สิบข้ออนุหนึ่ง เสนอให้จีนควรยอมรับบทบาทของอาเซียนในการเป็นตัวแสดงสำคัญ ภาษาอังกฤษก็คือ pivotal actors ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจีนในภูมิภาคนี้ สอดคล้องกับข้อเสนอแนะในเรื่องคลองกระก็คือขอตามภาพนะครับสไลด์ จีนควรยอมรับบทบาทของอาเซียน ในการควบคุมดูแลช่องแคบมะละกา เพื่อแก้ไขปัญหามะละกาเดเลม่า เพราะสี่ชาติอาเซียนเจ้าของน่านน้ำนะครับก็ได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซียสิงคโปร์และไทยนั้น เราจัดกำลังทั้งทางเรือและอากาศยานลาดตระเวนร่วม ตลอดช่องแคบมะละกาภายใต้ชื่อปฏิบัติการภาษาอังกฤษ Malacca Strait Patrol หรือ เอ็ม เอส พี เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงให้ได้ตลอดเวลา สามารถรับประกันนะครับว่าไม่มีมหาอำนาจใดจะมาควบคุมหรือปิดช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือหลักของโลกได้ เรือทุกลำต้องมีสิทธิการเดินทางผ่านหรือ Right of Transit Passage ตามหลักกฎหมายทะเลทุกประการ ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดรวมถึงสถานการณ์ช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนใต้ด้วย ดังนั้นจีนควรที่จะ วางใจอาเซียน แล้วก็ยอมรับบทบาทนี้ของอาเซียน ยุติความคิดและความเคลื่อนไหวผลักดันเรื่องคลองกระซึ่งไทยก็ถือเป็นกิจการภายในของไทย เช่นเดียวกับที่จีนถือว่าไต้หวันเป็นกิจการภายในของจีนเช่นกัน ข้อเสนอแนะที่สองครับ เป็นไปตามรายงานในหน้ายี่สิบสองคือหน้าสุดท้ายนะครับ เสนอแนะให้หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยนั้นเช่นกระทรวงการต่างประเทศสมช ประชาคมข่าวกรองและกองทัพไทยให้รู้เท่าทันสถานการณ์ ให้ทราบเจตนารมณ์ที่แท้จริงทั้งอินโดแปซิฟิกของสหรัฐและ บี ไอ ของจีน ก็ไม่ต่างจากการศึกษาของกรรมาธิการคมนาคมนะครับว่าหน่วยงานความมั่นคงควรรู้เท่าทันบทบาทต่างชาติที่มาเคลื่อนไหวผลักดันให้ไทยขุดคลองกระ ว่าเจตนารมณ์ที่แท้จริงนั้นคือเตรียมความพร้อมของตนในการทำสงครามนั่นเอง ซึ่งจะทำให้คลองกระนั้นกลายเป็นศูนย์ดุลอันนี้เป็นศัพท์ทหารนะครับ Center of Gravity ทางยุทธศาสตร์ ที่จะดึงไทยเป็นคู่ขัดแย้งและเข้าสู่สงครามด้วย ดังนั้นหน่วยงานด้านความมั่นคงควรตัดไฟเสียแต่ต้นลมดังนี้ครับ ประการแรกคือเสนอให้รัฐบาลประกาศเป็นทางการถึงจุดยืนไทย ที่จะยกเลิกการขุดคอคอดกระคลองกระหรือคลองไทยอย่างถาวร ให้นานาชาติโดยเฉพาะยิ่งจีนและสหรัฐได้รับรู้ พร้อมเผยแพร่ผลการศึกษาล่าสุดของจุฬาซึ่งดำเนินการโดยสภาพัฒน์ในเรื่องนี้เพื่อยืนยันเหตุผลด้านวิชาการที่ประกาศไปเช่นนั้น ประการที่สองก็คือเสนอให้กลาโหมโดยกองทัพเรือนั้นควรประกาศในเวทีนานาชาติ ยืนยันให้ความสำคัญการลาดตระเวนร่วมช่องแคบมะละกาของสี่ชาติอาเซียน และจะไม่ยอมให้มหาอำนาจใดมาควบคุมหรือปิดช่องแคบมะละกาได้ในทุกกรณีและทุกสถานการณ์ และประการสุดท้ายครับตรวจสอบเข้มงวดกับบริษัทต่างชาติและคนต่างด้าว ที่เข้ามาเคลื่อนไหวผลักดันเรื่องคลองกระในไทย ว่าดำเนินการเรื่องใบอนุญาตต่างๆครบถ้วนถูกต้องแล้วหรือยัง กล่าวโดยสรุปครับผมเห็นว่ารายงานฉบับนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มาก ให้ข้อมูลและภาพสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศที่ชัดเจน ให้คนไทยได้รู้เท่าทันกลยุทธ์ต่างชาติมากขึ้นก็ขอชื่นชมครับและขอขอบคุณกรรมาธิการต่างประเทศที่ผลิตผลงานดีๆที่ทรงคุณค่าเช่นนี้นำเสนอวุฒิสภา โดยข้อมูลหลายส่วนนั้นสามารถนำไปเสริมกับเนื้อหาพิจารณาเรื่องคลองกระหรือคลองไตของกรรมาธิการคมนาคมที่กำลังศึกษาอยู่ได้เป็นอย่างดีก็ต้องขออนุญาตที่จะนำไปอ้างอิงแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อไปด้วย สุดท้ายก็ขอให้รัฐบาลนั้น พิจารณานำข้อเสนอของรายงานการศึกษาฉบับนี้ รวมทั้งที่กระผมได้เสนอเพิ่มเติมไปขยายผลสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วต่อไปขอบคุณท่านประธาน